เพราะว่าเฮ็ดนาสามบอนพี่น้องเอ้ย
โอ้นาสามบ่อนพุ่นบ่
โดย แม่นแม่น
ป้าพี่น้องเอ้ย
เจ้าหาก็เห็นสองบอนแม่นบ่
หากก็เห็นสองบ่อน
โดยยังอีกบอนหนึ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
เอาพี่น้องสบายด
สบายีดี
มื้อนี้มาหาสาวลำพร
โดย
อยู่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศเย็นจ่วยจ่วยพี่น้อง
อยู่ห่มไม้
อยู่ห่มไม้เนาะ
โดย
โอ้ มื้อนี้สาวลำพรเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวล่มเนาะบ่าวพามีก็สิมาซอยเพิ่นเกี่ยวข้าวตอนนี้ก็ พักก่อนเนาะเอ้ยเนาะ
โดยแม่นพักเซา
พักซะก่อน
แม่นพักเซาก่อน
โอ้ห่มบักลำไยเป็นตาอยากเอาสาดมาปูนอนอีหลีพี่น้องเอ้ย
มีอยู่เด้
<laughs> โดยนี่แหละเนาะบรรยากาศ เขาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเขาล่มเนาะ หลายคู่หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย
โดยพอดีมื้อนี้ก็มีพี่น้องมาช่วย
โห ทั้งพ่อสาวลำพรพี่น้องเอ้ยอันนั้นก็อ้ายเพิ่นเนาะหลายคู่หลายคน
โดยแล้วก็มีอานำ
โดย
โดย
มาซอยกันพี่น้อง นั่งเศร้าเมื่อยก่อนพี่น้องเอ้ย เข่าล่มลายเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นแม่นเขาล่มหลายแฮงยังอีกบอนหนึ่งเดี๋ยวสิพาเจ้าไปเบิ่งเด้อมื้อหน้าเรามาเกี่ยวสวยอีก
โอ้ โดย มีแต่วัสนานี่เกี่ยวแต่เข่าล่มพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โดยพ่อแต่เข่าล่ม
มาพอแต่เขาล่ม โดย
เดี๋ยวก็วิทย์แหละเนาะอีกประมาณจะไข่นี่ฮะเอ้ย
เขาล่มอยู่หน้านี่ยังอีกสองไร่
โอ
คันว่าไปอี้กอันบอนหนึ่งอีกหั้นนะเพราะว่าเฮ็ดนาสามบอนพี่น้องเอ้ย
โอ้นาสามบ่อนพุ่นบ่
โดย แม่นแม่นเจ้าหาก็เห็นสองบอนแม่นบ่
ป้าพี่น้องเอ้ย หากก็เห็นสองบ่อน
โดยยังอีกบอนหนึ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ต้นนั้นนี่ยังสุกเบิดละบ่
แม่นสุกคือกันเลย
ป้าพี่น้องเอ้ย
แบบล่มแบบเจือกันเลยนะทางนั้นน่ะ
คือปูสาดนี่บ่
แม่นคือปูสาดเลย
โอ้ อันนี้ยังซ้ำนี่สารลำพรเพิ่นว่าพี่น้อง
โดย
เข่านี่เป็นเข่าสูงเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นแม่นเป็นข้าว้สูงเป็นข้าวเจ้าข้าวหอมบ้านเฮานี่แหละ
โอ โดย
โดย
เดี๋ยวเราเอาลงไปเกี่ยวก่อนพี่น้องเอ้ยปาดโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะเข่าล่มอันนี้ ล่มแบบ ไขว่หัวไขว่หางเลย แต่ก็ให้ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย วิธีเพิ่นเกี่ยวนี่เพิ่นต้องเอาอันนี้ส่วนขึ้นก่อน
บ่ชวนขึ้นก็บ่ได้หลาย
<laughs> สลับบ่ได้เนาะ โดย
ชวนขึ้นบ่ได้หลายในจักหน่อย
ตอนนี้ก็พักพี่น้องเอ้ยพัก เซาเมื่อยก่อน สาวลำพรเพิ่นก็โอ้เพิ่นก็
โดย
แต่งเครื่องอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นเกียมสิลงอีก
กำลัง แม่นเกียมสิลง
ให้ไหมบัดนี้
แล้วให้นี่พักผ่อน
กำลัง <laughs> โดยป้าพอสาวลำพรว่าแล้วให้นี่ก่อนเพิ่นว่า
<coughs> กินข้าวแล้วให้นี่ แล้วนี่กินข้าวพุ่นแหละประมาณอยู่
<laughs> โดย
ไหวอยู่บ่
บ่าย 2หรือบ่าย 3แล้วคือสิแล้ว
โอ้จักโมงก็ลงนี่ฮะ บ่าย 3บ่าย 2เนาะ
บ่ายพุ่นแหละ
พอว่าอันบ่าย 3 โมงจะขึ้นกินข้าวเที่ยงพุ่นนะ
3 โมงแล้ว
อืม <laughs> กินกลางไหนาเลยเนาะ
ไหวอยู่บ่แล
โอ้เฮาว่าคักอยู่แบบนี้กะ
กลางให้น้าแล้วมื้อเช้านี่
โอ้ลงแต่เช้าพุ่นบ่พอ
เช้าหั่นแหล้วมื้อนี้
<laughs> โดย
<coughs> ตอนเที่ยงจังนั้นกินข้าว
ฮะ พี่น้องเอ้ย ลุยก่อนบัดนี้
บ่แม่นเที่ยงนะ 3โมง
โดย นะ
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้บ่ฮู้สิเอาทางใดก่อน
เอาทางใดก่อนนี่มาพี่เอ้ยพี่มาเจาะเอาพี่
เอาทางนั้นบ่
<coughs> ย่านแต่แต้นได้พี่น้องเอ้ย <laughs>
ระวังเด้อน้ำหยาหนุกกะหลายๆ
อ๋อ อึบอึบ มา มาพี่น้องเอ้ย
เปิดเอา
เปิดผ้ามันกั้งอันนี้แหละเพิ่นว่า ถ้าล่มเป็นลายแบบนี้ก็คืออยู่เนาะ
แม่นๆนึกว่าสิเกี่ยวง่ายแน่นะ โอ้ยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกบ่อนแน่
โอ้
<laughs>
สารลำพรนี่พี่น้องเอ้ยอันนี้ยังซ้ำนี่เพิ่นว่าเนาะ
แม่น
ว่าไว้ใส่ อันนี้แหละ
โดยเอามาทางนี้ใส่เออ
อันนี้ยังซ้ำนี่สารลำพรเพิ่นว่ายังสิเจอศึกหนักอยู่พี่น้องเอ้ย อย่าแหละ
หน้าบอน
ซอย
หนึ่งหน้าทุ่งหนึ่งอีกโอ้ยยังส่วนอีกพี่น้องเอ้ย
โอ้ อย่าดอกซอยกันเกี่ยวพี่น้องเอ้ยแล้วไว้อยู่ดอกกินข้าวใหม่น้ำกัน
ยังโชคดีที่ว่ามีผู้มาช่วยพี่น้องเอ้ย
โดยเพิ่นมีผู้ซอยเด้
นี่ก็มาช่วยสองมื้อแล้ว
<laughs>
เขาดิ่งไก่แท้ดิ้นนี่แล้ว เด็กโม่มาเอาได้หัน เขาอุ้มไปได้ด้วยหามาเยอะ มีดินใต้ดินใต้นี่อยู่ที่เผ็ด ไปเถอะไปเอาไป
<laughs>
ฮะ
แม่จ้ะ
พาหลานมาพร้อม
เอามันกับบุยูแบบมันบ่อยากอยู่กับลงมาดินตารางที่ใต้ลงเกี่ยวเข้าแต่บัด
มาเกี่ยวซอยกันพี่
มามาแม่
คือแม่เพิ่นก็หยุดสอนบ่เอ่ยมื้อนี้
พักผ่อนเสาร์อาทิตย์
เกี่ยวข้าวดอรอแฟน
แม่นบ่
เดี๋ยว
แม่นได้ถือคือเพิ่นว่าอยู่ได้เนาะ
<laughs>
เฮาเกี่ยวข้าวโอ้ยเกี่ยวข้าวผู้เดียวแฮง คอยถ่าทางอยู่แหละ
คอยบ่เกี่ยวผู้เดียว
มื้อนี้บ่มีผู้มาช่วยวะ
อ๋อแต่ละมื้อคอยบ่
แม่นโอ้ยมื้อนี้บ่มีผู้มาช่วยเนาะ
<laughs>
มาเด้อ
ต่างได้เนาะมีกับบ่มีเนาะ
แม่น
เซลได้หลายคนนี่
แม่เอ้ย
เก่งเก่งยาเด้
มาไม่ยังนะมาบน
อัดคลิปเด้อแม่สบายดี
คุยมาเนี่ยฮัน
FC เด้อ
สบายดีตัวนั่นเลย
คุยมาเร็ว
ต่อจากคลิปที่สอง
เป็นอยู่ว่าวัน
เห็น
เราไปเห็น
แม่เพิ่นก็พักซ้อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาช่วยเกี่ยวข้าวเนาะ
คือแม่นี่สอนห้องปอได้หะเอื้อยป.1บ่
เห็นบ่ในครูถามล่างเนาะ
แม่น
มีซ้อนของปอใด
<laughs> ทางพ่อเพิ่นน่ะแม่นอยู่บ่ว่าในครู
ตัวห้องตัวนึง
สอนป.1
สอนปหนึ่ง
ครูคุณ
เดี๋ยว
<laughs> นายຄູຄືໜ້າຂາວແທ້ວ່າພໍ່ຫັ້ນນະ.
ກັບແມ່ນ້ອງສົມຫວັງ.
ໂອ້
ໂດຍ ເປັນຄູສອນໂຮງຮຽນ
ໂດຍ ໂດຍ.
ດຽວກັນ ຫ້ອງ ປ.1.
ແມ່ສອນຫ້ອງ ປ.1 ເນາະ ແລ້ວແມ່ອັນນ້ອງສົມຫວັງຫັ້ນສອນຫ້ອງ ປ.ຫຍັງ?
ປ.3.
ໂອ້
ສອນຫ້ອງ ປ.3.
ອຳນວຍການນະ ທຳມະດາເອີຍ.
ບໍ່
ໂອ້ຍ ໂປຣໂມດເມຍແທ້ເດ້ເນາະ.
ໂອ້ ໂປຣໂມດເມຍບໍ່? ອັນທາງພໍ່ພຸ້ນນະ ອັນນາຍຄູຄືໜ້າດຳແທ້ເພິ່ນວ່າ. ໂດຍ.
ຄູເຖົ້າແລ້ວ ມີກະແປ້ງນ້ຳແດງທາ ບໍ່ໄດ້ທາຂີ້ຄ້ານ.
ໂດຍ.
ເຖົ້າເລີຍຄ້ານເຕງ ແຕ່ຍັງສາວກໍຂາວຢູ່.
ອໍ
ກໍງາມກວ່ານີ້ຢູ່.
ໂດຍ.
ຢູ່ ແຕ່ຍັງສາວ.
ງາມບໍ່ງາມຕ້ອງເບິ່ງລູກສາວພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນບໍ່ງາມກວ່ານີ້ ເຫັນນຳເວົ້າເນາະ.
ຄັນວ່າບໍ່ງາມກໍບໍ່ມີຜູ້ເອົາແລ້ວ. ຫຼານນະ
ຄັນວ່າບໍ່ງາມບໍ່ມີຜູ້ເອົາດອກແມ່ເພິ່ນວ່າ ພໍ່ກໍຄືຊິບໍ່ເອົາເນາະ ຄັນບໍ່ງາມ.
ຕາມແມ່ເທີບຢູ່ຫັ້ນ
ເມື່ອເດີອ້າຍ
ແຕ່ແມ່ເອີຍນຳໜຶ່ງ
ຄືເຮົາພີ່ຂີ້ຮ້າຍເນາະເອື້ອຍ ບໍ່ມີຜູ້ເອົາເນາະ.
ມາເລີຍເດີ ຂ້ອຍບອກ ຂ້ອຍບອກແມ່ຍ່າ ຊ່ອຍຊີ້ນຂ້າເດີ. ມັນຫຼິ້ນໄດ້ພຸ້ນ
ຢູ່ນີ້ມັນບໍ່ມີຫຼາຍດອກ.
ນາສາວລຳພອນມີໝາກສີດານຳພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ ມີ
ຝຣັ່ງບໍ່ເພິ່ນເອີ້ນ?
ຢູ່ໄທເພິ່ນກໍໜ້າຈະເອີ້ນໝາກສີດາຄືກັນ ເອີ້ນຄືກັນບໍ່ກັບບ້ານເຮົາ?
ໜ້າຈະແມ່ນ
ມາກ່ຽວເຂົ້າລຸ່ມຊ່ອຍກັນ.
ໝາກສີດາບໍ່ ເອີ້ນວ່າໝາກຝຣັ່ງ.
ສີດາ.
ເຫັນຢູ່ບໍ່ຫຼານຂ້ອຍນະ? ມາແຕ່ດິນຊາຍຫາບໍ່ເຫັນໄດ້ຕິ ຄືນາງຊົມພູນະ.
ປ້າໄປແນມນ້ອງໃນໂຕ້ງ ລຸງບອກວ່າ ຖ້ານ້ອງຫຼິ້ນດິນຊາຍໄປລູກໄປ ຖ້ານ້ອງເຮັດດິນຊາຍເດີ.
ກ່ຽວຫຼາຍຄົນນີ້ຄືບໍ່ເມື່ອຍເນາະ ຊ່ອຍກັນ ເວົ້າໄປແລ້ວກະເພີນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກ່ຽວໝົງນີ້ແລ້ວເມື່ອ ພໍຂຶ້ນໄດ້
ປົກກະຕິນີ້ຈັກໂມງຫາແມ່ຂຶ້ນນະ?
12 ໂມງ.
11 12 ໂມງ ລົງ 6 ໂມງເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
2 โมงคืน
คือที่ว่าเฮาขึ้นช่วยนี่ก็คือยันบ่แล้วเนาะแม่เนาะ กะแบบ ให้มันแล้วนะพี่น้อง
เฮ็ดได้หน่อยก็บ่แล้ว
แม่น
เฮ็ดน้อยก็
กระเป๋าไอ้เป๋ามันจะมีที่ไม่ใช่ครับ ที่นี่ที่ไทยก็ได้
ไปได้
ได้บ่
ใช่นี่
ได้จะได้เยอะอย่างนี้นะ
อันกบผ้าอันเด้
แต่มันก็ขาย
นี่มาจะดิ่งเจอไปนั่งในลานผมยัง เอาใส่ข้างในมันเลยดิ
ฮะ
เอาผ้าใส่ข้างในของไอ้โจ้งนี่ละ
เออ
ใช้ได้บางอันก็ใช้ได้แต่ตัวนี้เขาบ่ได้เบิ่ง
ต้องไข่ได้ใช่ไหม ไข่ได้ได้เนาะ
แล้วแล้วบอนหนึ่งค่ะนะ
บ่มาหน้านี่บัดนี้
ล่มจำนี่ก็ยังดีแล้วเนาะ
ไปสี่ด้านพี่น้องเลยเดี่ยวก็ได้
ไปทั่วเบิดบ่เป็นหน้าเลย
เลย
<laughs>
เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลัง
ล่มแบบนี้ใครอยู่แน่นอน
เลย
มาเฮามาเฮียงกันออดหลอดนี่
มาใส่ทั้งนี้เฮาบัดนี้
พอได้ทำเมื่อยติ
พอได้เซาเมื่อย พอได้บ่เมื่อยเนาะแม่เนาะ
ไม่ได้บ่เมื่อย
เห็นน้อยเห็นยางแล้วตากแดดเกี่ยวเขา
อืม อิดเจ้านะ
หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
นั่น ช่วยเฮ็ดเด้อ
นั่งอยู่ขึ้นหมอโต้งใช่เยอะนานก็ ตอนมาจะได้เห็นยังใช่ไหม นอน
คันบ่ล่มนี่คือสิเกี่ยวม่วนเนาะสาวลำพร
ไปคือกัน
แม่นแม่นเกี่ยวสบายเกี่ยวสบาย ซัมนี่ก็โอเคอยู่หั้นนะ
โดยแม่นแม่น
คันว่าเพิ่นยื่นให้ซัมนี่ก็โอ้ยดีใจแล้ว
<laughs> แม่นแหละ
พากันนอนอยู่ นอนเต็งกันอยู่เขากับเมื่อย คนผู้เกี่ยวบัดแฮงเมื่อย
นี่ก็สิไว้หน่อยนึงเนาะ
เออเพิ่นก็สิไว้อยู่หั้นนะ
นี่ทางขึ้นซ้ายขึ้นขวา
ประมาณ
หาแนว
ไหวอยู่บ่
ไหวไหว
บ่ไหวก็พักก่อนเด้อ
สาวลำพรไหวบ่าวพะมีก็ไหวพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวสู่ไปนำกันซะ
สู้ไปนำกันค่ะ
ปั้นเข่าบ่
<laughs>
ยามสบายก็สบายนำกันเนาะ
ลายบ่อยากได้ลายบ่
แม่น
อยากได้ลายบ่
ไปหานั่งตากฝนก็ยังนั่งนำกันเนาะพี่น้อง
ชื่อมาอยู่มัดหนึ่ง
โดยเฉพาะขี่รถตากฝนบ่เนาะ
หากอยู่เทียงนี่มีอยู่ ชอบเลย
ขี่รถไปถ่ายคลิปเนาะ
เลย บางเทื่อก็ขี่รถจักรไปคือกันเลยพี่น้องเอ้ยไปถ่ายคลิปก็ได้
แม่น ถ้าว่าบ่มีแบบประมาณข้าวน้ำก็ขี่รถจักรไป
แม่น คันว่าบ่มีข้าวบ่มีแนวหนักเนาะบ่มีเครื่องของก็ขี่รถจักรคือกัน
โดย ช่วงนี้น้ำมันก็แพงพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ไหวดอก
รถจักรบ่พอมีมาไปมานี่คือเฮามานี่เที่ยวมาหาเจ้านี่ก็50,000ถ้าว่าไล่เงินตะกี้ก็100
อืม โดย
บาทเนาะ
แม่น
50 ปลายๆพี่น้องเอ้ย100 บาท แต่ว่ากินข้าวกับน้ำถุงหนึ่งนี่ก็ได้ข้าวจานหนึ่งเนาะ
โดยแม่น
ข้าวจานหนึ่ง
ข้าวจานหนึ่งก็30,000แล้วเดี๋ยวนี้
แม่น พอดีน้ำถุงหนึ่งก็พอดีเบิด100 บาท
แต่ว่าเงิน100นี่ใส่น้ำมันเนาะ
โดย
อีก100นี่ค่าข้าวกับน้ำ
<laughs> แม่น
เบิดไปแล้ว200
จะได้ก็เบิ่งคลิปให้บ่าวพะมีกับสาวลำพรก็เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อแม่ๆพี่ๆ FC ถ้าว่ามักฮักเนาะเอ้ยเนาะฮักแพง
โดยแม่น
ก็สมมุติว่าคือเพิ่นน่ะซอยแบบใดเนาะว่าคันสิซอยนี่
โดย
ซอยเบิ่งพี่น้องเอ้ย
โดยแม่น
<laughs> ซอยเบิ่งให้ คนละ1ไลค์1แชร์ เฮาเห็นเฮาก็ดีใจเนาะเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น
ได้อ่านเบิ่งคอมเมนต์ ที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์ให้พี่น้องเอ้ย
แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์
แม่นแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์
โดย
แม่ก็เบิ่งให้อยู่บ่แม่
เบิ่ง
<laughs>
แม่แฮ่งเบิ่งให้ทุกมื้อ
ขึ้นกับเบิ้ง
กดไลค์กดแชร์อยู่บ่
บ่ได้
กดไลค์บ่เป็นเพิ่นว่า
คืออันนั้น
หากแม่เพิ่นคอมเมนต์บ่
อ๋
เป็นจะเบิ่ง
เป็น
อ
ชื่อเฮามันเฮ็ดบ่ได้เป็นนะปะ
อาเพิ่นก็เบิ่งได้ล่ะเอ้ย
โดย
อาเพิ่นมาเกี่ยวข้าวช่วยนี่ เพิ่นก็เบิ่งคือกันได้เพิ่นก็ติดตามทั้งช่องเจ้าแล้วก็ช่องข้อย
โดย โอ้
เพราะว่าพี่น้องเอื้อยจะแนะนำเพิ่นเบิดหั้นนะ
โดยให้ติดตามเนาะ
แม่น เพิ่นก็เบิ่งให้
ให้แต่เบิ่งซื่อติ
<laughs>
คอมเมนต์บ่เป็นบ่
มีอยู่บ่โฆษณาแม่เวลาเจ้าเบิ่ง คือสิมีอยู่ดอกเนาะบ้านเฮาแต่มันบ่หลายพี่น้องเอ้ย
มีเห็นแม่เพิ่นเบิ่งวานนี่ก็มี
ไปเกี่ยวข้าวนะมีให้ตัวนะอันว่าเรื่องน้องจะบ่เห็นบ่
บ่
จะได้จะขึ้นมา
มีอยู่แต่ว่าบ่หลายหั้นนะ <laughs> เพิ่นเบิ่ง
คือคืนนี่ว่านี่ ว่านี่วันที่27เนาะ
โดยโอ้เพิ่นคือไทบ้านโคกใหญ่เพิ่นก็เบิ่งหลายเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณเพิ่น ที่ว่าเพิ่นเบิ่งให้
ให้ลูกได้เดี๋ยวนี้
<laughs>
ไม่ต้องลูกได้หรอก
โดยทางแม่สารลำพรว่าคะแนนลูกได้เพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นก็ซอยเบิ่งให้
เพิ่นเชียร์ตลอด
แม่เพิ่นก็เชียร์
โดยแม่น
เพลงใหม่นี่ให้แม่เบิ่งหลายๆรอบแล้วนี่
เฮ้ถ้าเบิ่งเด้อเพลงใหม่เด้อ
<laughs> โดย
เจ้าก็ร้องเป็นไหมเราก็ร้องเป็นนะ
เด็กน้อยอายุ2 ปียังร้องได้พี่น้องเอ้ยพามีวอนแฟนเนาะ
แต่นั้น
<laughs>
แต่ย่ามันยังร้องมันนี่ จักฮอดเพลงบ่าวพามีอยู่ไหน
มีย่าอายุ3 ปีกว่า
3 ปียังร้องได้
โดย
เพลงบ่าวพามีอยู่นะ
<laughs> บัดนี้ฮะพอดีเปิด สิปล่อยยามดองบัดนี้พี่น้อง ยามแต่งดองสลำพร เปิดเพลงใหม่เต้นพี่น้องเอ้ย
โดย เป็นเพลงที่ว่าจังว่าเต้นได้เนาะ
แม่นเต้นได้
ฟ้อนได้เต้นนำ
<laughs>
อ้าวเพิ่นคือคักอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้ภาพยาว
แต่เรายังบ่เคยเห็นสาวลำพร เต้นอยู่เลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้าเนาะมันมีงานมีหยังพี่น้องเอ้ย
โดย
มี FC เพิ่นถามว่าสาวลำพรบ่เป็นร้องเพลงบ่เพิ่นว่า <laughs> เป็นอยู่บ่
ให้รับไปร้องเด้อจะเชื่อเด้อ
<laughs> เพลงขู่เนาะ
พอได้ฟัง
เพลงครู
เพลงขู่
ก็พอได้อยู่แต่ว่าบ่ม่วนปานใดหั้นนะ
<laughs> โดยเดี๋ยวยับกล้องมาก่อนพี่น้องเอ้ย กล้องไกลเลยพี่น้องเอ้ยยับกล้องก่อน อึบ พี่น้องเอ้ย ยับกล้องมาพี่ก่อน มาเกี่ยวข้าวล่มนำกันพี่น้องเอ้ย เกี่ยวไปแล้วก็เว้าพื้นเว้าอันนั้นกันไป
ที่หน้าสิบ่ใส่มันเก่าลม
<laughs> ใส่ข้าวอีเตี้ยบ่บัดนี้
เขาเตี้ยรถตัดเอา
โดย จะผัดอยากได้ข้าวเจ้าไว้หุงหั้นนะ
โดย
ผัดหุงข้าวแน่หนึ่งข้าวนำ บ่มีข้าวเจ้าผัดบ่มีข้าวหุง
บ่ได้กินกับแกงหน่อไม้เนาะ
แม่นแม่น อันนี้แค่นี้ไว้กินกับแกงหน่อไม้หุงแกงหน่อไม้
ถ้าอย่างเมื่อหงเอาได้สีอยู่กระติก สีได้คนสอบนี่
พี่น้องเอ้ยงามงามข้าวสาวลำพรเนาะงามคือเจ้าของพี่น้อง <laughs>
งามเป็นลมนี่
เสียงน้องเลยพี่น้องเอ้ย
ข้าวเจ้าหอมมะลิ คือเราตัดนี่มันก็สามารถเหี่ยลายบ่เอ่ย
คันตัดเอาหั่นบ่
กับบ่เฮียเฮาหังมัดยาก
โดย
มันต้องต้นสูงกว่านี้อะนะจึงตัด
นะ
โดย
ได้
เฮามัดยากหน่อยนึงตัด
แม่น แต่ว่าคันข้าวแบบนี้เราก็ตัดบ่ได้
แล้วก็ตัดนี่ แล้วก็ปั่นเพิ่นก็มีส่วนบ่ที่ว่าเพิ่นปั่นยาก
เออสิยากอยู่
โดยแม่นก็ยากอยู่
โดย
เพราะ
ตัดคือซ้ำกว่านี้เด้
มันเครื่องนี่
แต่พ่อแต่แม่แต่กี้ก็เกี่ยวเนาะสมัยแต่ก่อนก็เกี่ยวพี่น้องเอ้ย คือเพิ่นตัดนี่
อันเฮามัดบ่งามก็อย่ามันบัดนี้ภายในปั่นเอา
<laughs> โดย
คือแม่ๆเพิ่นถามมาหั้นแหละเพิ่นว่าอันอยู่บ้านเฮาบ่มีรถเกี่ยวบ่เพิ่นว่า
โดย
ก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามีเป็นบางแม่นมีเป็นบางเขตอะนะ
มีแต่บอนเพิ่นมี <laughs> โดย
คืออยู่บ้านเฮาผัดสิอยู่ออกมานอกทางนี้แน่ก็เลยว่าบ่มี
นอกเซโนมา 10ไปปลายลักพี่น้องเอ้ย
โดย
ผู้มีเพิ่นก็มีคือแถวเซโนผู้ก็
โดยแม่นนะ
รถปั่นข้าวเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
คืออยู่หมู่บ้านเฮาบ่มีหั้นนะ
โดย
ก็ใช้เกี่ยวใช้จักรตัดหญ้าตัดเอา
แม่น
เกี่ยวเขาร่มมาเดือด มันโดดจักมันหยังไง
มามื้อนี้บ่บดเนาะสารลำพร บ่ครึ้มเนาะ
แม่นมายามเที่ยง
มาเช้าโพดเฮ้ย ตอนแรงจังมา
<laughs> เศร้าเพิ่ น <laughs>
ตอนแลงเพิ่นมาชวนไปลอยกระทงได้แม่มื้อแลง
โดย
ให้ไปอยู่บ่
ให้ไปอยู่บ่
ไปรถยัง
ก็สิพากันขี่รถจักรไปนี่แหละวะ
ไปแล้ว
เอื้อยก็คันว่าบ่มี
ไปนอนเพิ่นบ่คือเที่ยว
ยังบ่ฮู้เนาะเอื้อยเนาะ
แต่ว่าคันว่าเรื่องความปลอดภัยก็แม่นนอนอยู่พุ่น
ต้องแวะนอนเฮือนเฮา
โดยอันคันว่าเว้าเรื่องความปลอดภัยก็นอนพุ่นหั้นนะ
เช้าจังมา
นอนเฮือนเฮา
เพราะว่ามันก็ไกลเด้
เอื้อยเพิ่นก็บ่มีหมู่เพิ่นก็บ่ไปเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยโอเค พี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาบัดนี้ก็ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยข้าวล่มเนาะ ถือว่าบ๊ายบายแหละพี่น้องเอ้ยก็พากันขึ้นมาบัดนี้ เนี่ยทางสาวลำพรก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนพี่น้องเอ้ยโดยแม่น
หาก็ขึ้นมา โอ้ทั้งพ่อทั้งแม่สาวลำพรพี่น้องเอ้ย
นั่งพักก่อนเดี๋ยวจึงขึ้นอันไปหากินข้าว
โดย ตอนนี้ก็บ่ายได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ายกว่าๆแล้ว
แม่น
โอเคเด้อพี่น้องเนาะจังใดคลิปนี้กะ สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวพามีกะ ได้มาซอยเอื้อยเกี่ยวเข่าพี่น้องเอ้ยเกี่ยวเข่าล่มเนาะ จังใดคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี